จริงๆผมอย่าอย่าเพิ่งไปคิดอย่างนั้นเลยครับสำหรับในในเคสของเอเลียตแอนเดอร์สันนะหลายคนบอกว่าโหเขาดูมีใจกับเรา follow อะไรอย่างเงี้ยคือโอเคมันก็อาจจะ มีได้นะครับในเรื่องการ follow follow เขาอาจจะเป็นเพื่อนหรืออาจจะชื่นชอบส่วนตัวอะไรต่างๆผมไม่รู้นะว่าใครแม่งเป็นคนบัญญัติคำว่ามีใจไม่มีใจเข้ามาในตลาดซื้อขายนักเตะคือสำหรับตัวผมเองอ่ะผมคิดว่าเรื่องนี้แม่งเป็นไม่ไม่ใช่เลยครับพูดก็พูดแล้วนะครับขอวนกลับมาเรื่องมาร์คเกฮีแล้วกันเพราะว่ามันมีอัปเดตนิดๆหน่อยๆเอ่อมันผิดคาดนิดนึงที่ผมคิดว่าอาทิตย์นี้มันจะมันจะมีอะไรคืบหน้ามากยิ่งขึ้นแล้วกันเพราะว่านี่ก็ระเหตุระเหกันมาจนถึงวันพุธแล้วแต่ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลยในดีลของมาร์คเกฮีนะก็มีแค่ว่า เอ่อเหมือนซิตี้เนี่ยตอนเนี้ยที่กำลังประสบปัญหาอยู่ก็คือมันมันเหมือนมันมันเหมือนเป็นสามเหมือนรักสามเศร้าไหมคือซิตี้เนี่ยอยากได้ซัมเมอร์นี้เลยเอาเงินมาประเคนแต่ว่าก็รู้ว่าคือ job ของซิตี้เนี่ยก็คือไปล่อใจเกฮีมาเพราะว่าสัญญาเขาจะหมดแล้วตอนนี้ค่าตัวเกฮีปัจจุบันมันห้าสิบกว่าๆซึ่งซิตี้จะไม่ได้จ่ายในระดับนั้นอยู่แล้วถึงจะเป็นทีมอื่นมาซื้อเกฮีนะเวลานี้ก็ไม่มีใครจ่ายค่าตัวเต็มเพราะว่าสัญญาเขาจะหมดกับพาเลสแล้วนะครับการที่ซิตี้เข้ามาแบบนี้มันก็จะทำให้พาเลสรู้สึกเอ้ย ก็ดีว่ะ อย่างน้อยกำขี้ดีกว่ากำตดดีกว่าปล่อยฟรีตอนช่วงท้ายได้อะไรมานิดนึงเพราะว่าทีมเขาเองเนี่ยก็ต้องหาเซนเตอร์ฮาล์ฟคนใหม่อยู่แล้วมันก็จะบีบให้พาเลสเนี่ยอยากขายขึ้นแต่ณตอนนี้พาเลสเองก็มีดึงเชงเหมือนกันอยากจะได้มากกว่าสามสิบห้าล้านปอนด์คือสามสิบห้าล้านปอนด์เนี่ยมันเป็นดีลที่ซิตี้อยากจะทำมาค้าขายด้วยในราวๆสามสิบถึงสามสิบห้าอยากได้มา ใช้ เลยซึ่งมัน make sense นะครับเพราะว่าถ้าซิตี้จะจ่ายมากกว่านี้เนี่ยมันจะเกิดการคิดแบบว่าก็เพิ่มอีกหน่อยนึงก็ได้ big deal แล้วอ่ะไปหาเบอร์ใหญ่กว่านี้ไหมหรืออะไรต่างๆอีกข้อนึงเหตุผลสุดท้ายวนมาที่ตัวเกฮีเลยนะครับหลังจากที่คนบอกว่ามีใจไม่มีใจเนี่ยมาร์คเกฮีเนี่ยนะครับ มันไม่ได้มีใจหรือไม่มีใจจะไปทีมไหนหรอกแต่มันรักษาผลประโยชน์ตัวเองครับการที่เขาย้ายแบบ free agent นั่นคือ real intention แรกตามแผนของเขาอยู่แล้วว่าถ้าเขาจบไปเป็น free agent เนี่ยเขาเรียกได้เต็มๆเลยนะค่าเหนื่อยก็เรียกได้เยอะนะครับค่าเซ็นก็เรียกได้อีกเยอะเหมือนกันโบนงโบนัสอะไรต่างๆคือต้องบอกว่ามันเป็นสัญญาที่เกฮีมันอายุเท่าไหร่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกแล้วใช่ไหมมันก็น่าจะเป็นสัญญาที่เป็นแบบอ่ะพูดกันง่ายๆฉบับแบบฉบับรองสุดท้ายอ่ะเพราะว่าการย้ายทีม ในช่วงนี้นะครับไปทีมใหม่เนี่ยแน่นอนมันจะต้องมีเซ็นอย่างน้อยสี่ปีห้าปีไม่มีมาเซ็นแบบสองปีสามปีหรอกครับขั้นต่ำสี่ขั้นต่ำห้าซึ่งผมมองมันกับเอเย่นแล้วเนี่ยน่าจะห้าแล้วเขาก็มองว่ามัน คืออ่ะเป็นคุณคุณจะคิดยังไงอ่ะณตอนนี้คุณรับที่พาเลสอยู่ ห้าหมื่น แล้วมันเหมือนเป็นเนี่ยเป็นสัญญารองสุดท้ายในชีวิตของคุณแล้วคุณต้องมองให้ดีอ่ะชีวิตคุณจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนตอนนี้เลยเรียกได้ก็เรียกมันก็เลยนำมาซึ่งตอนนี้ยังถกกันไม่ลงถามว่าค่าเหนื่อยในระดับที่เกฮีอยากได้เนี่ยเขาอยากได้ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เบิ้ลไปอีกสี่เท่าจากค่าตัวเดิมสี่เท่าสามเท่าวะสี่เท่าดิเพราะมันนับ ห้าหมื่น ใช่ไหมอ่ะ ห้า สี่ ยี่สิบ ซึ่งถามว่าซิตี้สามารถไหมสามารถเพราะผมเคยเปิดค่าเหนื่อยให้ดูแล้วในโพสต์นะใครจำกันได้ค่าเหนื่อย สองแสน นี่อยู่ในระดับใครบ้างอยู่ในระดับสโตนระดับโรดี้นะครับโรดี้แข้งบัลลงดอร์เนี่ยรับอยู่แค่ สองแสนสอง นะถามว่าซิตี้มีความสามารถในการปล่อยค่าเหนื่อยระดับนี้ให้กับเกฮีไหมให้ได้ครับ แต่ผมเชื่อว่าทีมไม่อยากเข้ามาแล้วเซ็นให้ สองแสน เลยต้องบอกว่าซิตี้เป็นหนึ่งทีมที่ไม่ค่อยปล่อยค่าเหนื่อยโดยไม่ make sense ค่าเหนื่อยของทีมเหมือนสะท้อนถึงชั้น hierarchy ของทีมด้วย hierarchy หมายความว่าวรรณะแล้วกันอะไรทรงๆนั้นคือแบบว่ามันจะไม่เหมือน บางทีม ย้ายมาแล้วปึ้งเลยถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ make sense จริงๆอ่ะอย่างแจ็คทุกคนแม่ง make sense ได้เขาย้ายมาด้วยค่าตัวหนึ่งร้อยล้านนะครับแล้วเข้ามาค่าเหนื่อยเยอะเลยอะไรเงี้ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่าณตอนนั้นมันคือสตาร์ผมเชื่อว่าเขามีเหตุผลในการที่ไม่ปล่อยให้เกฮีถึง สองแสน ผมว่าในระดับแสนห้าต่อสัปดาห์เป็นไปได้เพราะฉะนั้นจะย้อนไปที่เหตุผลที่ผมบอกอีกทีนึงว่าไม่ใช่มันมันไม่ใช่เรื่องของมีใจไม่มีใจเลยถ้าสมมุตินะมันเป็นไปตามข่าวจริงเขาชอบลิเวอร์พูลเขาชอบอาร์เซนอลไปอยู่แล้วยอมรับแบบแสนปอนด์ต่อสัปดาห์แสนห้าต่อสัปดาห์ไม่มีหรอกครับตอนนี้มันคือตัวนักเตะอยากรักษาผลประโยชน์ของตัวเองมากที่สุดเพราะว่าถ้าเขาย้ายแบบฟรีเอเย่นเขาเรียกได้เต็มที่แค่นั้นเองแต่ซิตี้เองอ่ะก็ยังถือเชงอยู่ว่าอยากกระตุ้นความอยากขายให้พาเลสเพราะพาเลสเขาก็อยากได้งบประมาณไม่งั้นเขาปล่อยฟรีไงเออมันก็เป็นแบบอย่างเงี้ยมันเป็นรักสามเศร้าอยู่ตอนเนี้ยนะครับก็ยังดีลกันไม่ลงตัวเพราะฉะนั้นก็รออัปเดตฮะตอนนี้ไม่ได้มีไม่ได้มีอะไรอัปเดตเลยนะครับ เท่าที่ผมเห็นมีนิดเดียวบอกว่า Chumancity เตรียมยื่นข้อเสนอซื้อตัวมาร์คเกฮีในเดือนนี้แต่กองหลังรายนี้ก็ยังไม่ได้แสดงท่าทีว่าพร้อมจะย้ายออกจากคริสตัลพาเลซในเดือนนี้แต่อย่างใดอ่ะพูดเข้าใจง่ายๆตรงนี้สโตนไงค่าเหนื่อยไม่ make sense แต่มันอยู่มาตั้งแต่มันอยู่มาตั้งแต่ สองพันสิบหก แล้วนะคือมันไม่ใช่เข้ามาแล้วอยู่แล้วอยู่ค่าเหนื่อยตรงนี้เลยครับมันเป็นสัญญาฉบับต่อมาแล้วนะฮะผมหมายถึงแบบนักเตะใหม่มาปุ๊บแล้วเรียกแบบปุ้งขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยไม่งั้นเพดานค่าเหนื่อยมันจะพังครับไม่ make sense ยังไงอ่ะพาทีมได้ปีทริปเปิลแชมป์เขาก็ร่างทองนะอืม สนับสนุนโดย Eleven Plus แพลตฟอร์มใหม่ของเหล่าแฟนบอลที่จะทำให้ทุกการเคลื่อนไหวของคุณมีความหมายมากยิ่งขึ้น ทุกการโพสต์ การแชร์ คอมเมนต์ หรือชวนเพื่อน คุณจะได้รับหัวใจเป็น reward เพื่อนำไปเล่นกิจกรรมมากมายในแอป อาทิ City Conquest เกมทายผลการแข่งขัน และอื่นๆ อีกมากมาย สแกน คิว อาร์ Code เพื่อมาจอยกันง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ หรือดาวน์โหลดผ่าน App Store และ Google Play ได้แล้ววันนี้